เลอร์นะครับ ก็ระวังไว้นิดนึง พรบปีหนึ่งแปดร้อยถึงพันต้นๆก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงสำหรับท่านที่บางคนก็อาจจะไม่ได้พร้อมจะซื้อประกันรถยนต์นะ ก็ต้องมีพรบนะ รถสภาพดีๆดูเรียบร้อยสะอาดสะอาดแบบนี้เนี่ยได้อย่างคันนี้นี่มันก็ ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับ เรียกว่าท่าน ไม่ต้องประเมินสภาพภายนอกกันแล้วนะฮะไปดูรายละเอียดกันอย่างอื่นอีกต่อไปได้เลยทีเดียว รถยนต์เนี่ยถ้าเราได้พามันออกไปวิ่งทางยาวๆบ้างนะเหมือนเลี้ยงหมาเลยนะพามันไปออกไปวิ่งออกกำลังกายวิ่งทางยาวๆสัก เหยียบม้วนเดียวสัก ห้าสิบหกสิบโลร้อยโลนะกลับมาวิ่งในเมืองนะรู้เลยครับวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ ใช้รถบ่อยๆใช้รถคันเดียวเป็นประจำทุกวันนี้ก็อย่างน้อยๆดิสองสามวันหรือเต็มที่ไม่เกินสัปดาห์หนึ่งนี่ต้องเปิดเช็คหม้อน้ำบ้างนะครับหม้อน้ำแบตเตอรี่นะหลักๆเบสิกเลยเนี่ยต้องตรวจสอบนะ รถพวกนี้ดูแลรักษาง่ายครับอะไหล่เยอะเต็มตลาดไปหมดแล้วก็ช่างไทยนะก็เก่งเหลือเกินไม่ต้องห่วงรถอะไรมานะครับ อะไหล่ขาดตัวไหนโทรกริ้งเดียว มีครบ มีไม่ครบบางทีดัดแปลงได้ด้วยนะ จะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะรถดีขนาดไหนแพงขนาดไหนหรือว่าถูก ขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนขับครับนิสัยการขับของเราก็ระมัดระวังตัวนะครับอย่าให้สร้างปัญหากับคนอื่นอย่าให้เป็นปัญหากับคนอื่น ก็มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกันนะครับ